กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมคำนูณ สิทธิสมาน สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ประเด็นที่ผมติดใจ และผมเชื่อว่าสมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่ และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยติดใจ ก็คือประเด็นนโยบายในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเวลาผมพูดถึงเรื่องแก้ไข 112 ขอให้เข้าใจว่าเป็นการแก้ไขมาตรา 112 ตามแนวทางของพรรคก้าวไกล ที่ใช้ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง แล้วก็เป็นนโยบายที่มีฐานมาจากร่างพระราชบัญญัติที่เคยเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรเมื่อปี 2564 ท่านประธานครับ อันที่จริงผมค่อนข้างจะสบายใจเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม หลังเลือกตั้งที่ 8 พรรคร่วมรัฐบาลเซ็น MOU กัน วันนั้น 8 พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ มีกรอบแนวทางที่จะทำงานร่วมกัน 23 หัวข้อ แต่ในตอนขึ้นต้นเนี่ยท่านเขียนไว้ว่า ทุกพรรคเห็นร่วมกันว่าภารกิจของรัฐบาลทุกพรรคที่จะกระทำนั้น ต้องไม่กระทบรูปแบบของรัฐ การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ เน้นแล้วก็สรุปรวบว่าต้องไม่กระทบต่อการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ ไม่เพียงแต่เท่านั้นครับ ในแนวทางการทำงานที่ระบุไว้ 5 ข้อในท้าย MOU ฉบับนั้นก็กล่าวไว้ชัดเจนว่าทุกพรรคเนี่ยก็สามารถผลักดันนโยบายของตัวเองเนี่ยผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคตัวเองได้ นอกเหนือจากที่ระบุไว้ในกรอบ 23 ประการ แต่ข้อ 5 เนี่ยเขียนไว้ดีครับว่าแต่ต้องไม่ขัดแย้งจากนโยบายในบันทึกข้อตกลงฉบับนี้ ก็คือหมายถึงว่า ต้องไม่ขัดแย้งกับหลักการเบื้องต้นด้วย คือต้องไม่กระทบต่อการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ ผมนั่งดูทีวีอยู่ครับ ท่านแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ที่มาขอเสียงพวกเราในวันนี้ ท่านอ่านจบ คำถามแรกที่ผู้สื่อข่าวถามก็คือ แล้วเรื่องแก้ไขมาตรา 112 อ่ะ ท่านก็ตอบชัดเจนครับว่า พรรคก้าวไกลจะดำเนินการ ผลักดันการแก้ไขมาตรา 112 ต่อไป มันเป็นวินาทีย้อนแย้งทางประวัติศาสตร์อย่างยิ่งครับท่านประธาน ท่านอ่าน MOU จบลงไป ผมตีความอย่างนี้ ท่านหัวหน้าพรรค7พรรคร่วมท่านตีความอย่างไรช่วยตอบด้วยก็ดีครับ แต่ พออีกไม่กี่นาทีท่านก็บอกว่าพรรคก้าวไกลก็จะเสนอต่อไป เพียงแต่ไม่เสนอในนามคณะรัฐมนตรี หมายความว่า เป็นรัฐบาลก็เสนอในนามพรรคการเมืองในนามสส20 คน เป็นฝ่ายค้านก็จะเสนอ ในนามสส20 คน เพราะฉะนั้น ผมจึง รับไม่ได้ในประเด็นนี้ เพราะการแก้ไข มาตรา 112 ตามแนวทางของพรรคก้าวไกลนั้น ชัดเจนครับ MOU ก็เขียนไว้ดีมาก คือ กระทบ ต่อการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ ท่านประธานคงจะจำได้นะครับว่า ร่างของพรรคก้าวไกลที่ เสนอเมื่อปี 2564 นั้นเนี่ยไม่ได้รับการบรรจุเข้าระเบียบวาระเพราะอะไรครับ เพราะ ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยเฉพาะท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ท่านวินิจฉัยตามความเห็นทางกฎหมายของสำนักการประชุมสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรว่า ร่างที่เสนอมานั้น อาจจะขัดแย้ง กับรัฐธรรมนูญมาตรา 6 แน่นอนครับ พรรคก้าวไกลได้ทำหนังสือตอบโต้ไม่เห็นด้วย แต่ท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งขออนุญาตเอ่ยนามครับท่านสุชาติตันเจริญถ้าท่านจะใช้สิทธิพาดพิงผมก็จะยินดีมาก ท่านก็วินิจฉัยซ้ำอีก สรุปแล้ว ร่างนั้นก็มิได้บรรจุเข้าระเบียบวาระจนสิ้นสมัยประชุม ถามว่าร่างนั้น อย่าเถียงกันเลยครับว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 6 หรือไม่ ตราบใดที่องค์กรผู้มีหน้าที่วินิจฉัยชี้ขาด คือศาลรัฐธรรมนูญยังมิได้วินิจฉัยชี้ขาด แต่ผมเชื่อว่าก็ใกล้แล้วล่ะครับ แต่ที่แน่ๆคือมันกระทบครับ เพราะ มาตรา 6 เนี่ยบัญญัติไว้ ตั้งแต่ก่อนเราเกิด ตั้งแต่เราจำความได้ว่า องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะฟ้องร้องในทางใดๆมิได้ ก็หมายถึงการคุ้มครองเด็ดขาดครับ คุ้มครองเด็ดขาดในฐานะที่ พระมหากษัตริย์นั้นมิอาจแยกออกจากรัฐในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข บทคุ้มครองพระองค์ ซึ่งอยู่ถัดจากบททั่วไปในรัฐธรรมนูญ และอยู่ในมาตราแรกของหมวดพระมหากษัตริย์นั้น จึงวางรากฐานไว้ว่าการละเมิด ต่อองค์พระมหากษัตริย์นั้นก็คือละเมิดต่อรัฐ ละเมิดต่อความมั่นคงของรัฐ และเป็นสิ่งที่รัฐในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขยอมไม่ได้ ดังนั้น จึงต้องมีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 บัญญัติไว้ ดังที่ทราบกันดีอยู่ ตั้งแต่มีประมวลกฎหมายอาญามาตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2499 อายุน้อยกว่าผมปีเดียว และก่อนหน้านั้น ก็มีอยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะมีลักษณะ บทยกเว้นที่มีเพิ่มขึ้นเข้ามา แต่เอาเป็นว่า กว่า 90 ปี รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้อย่างนี้ 67 ปีเกือบๆประมวลกฎหมายอาญา บัญญัติไว้อย่างนี้ แต่สิ่งที่ท่านจะแก้ไขตามแนวทางของท่านนั้น กระทบครับ คือเป็นการลดระดับ การคุ้มครองฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์จากคุ้มครองเด็ดขาดลงมาเป็นคุ้มครองอย่างมีเงื่อนไข ถ้าให้ผมพูด ก็จะยาวเกินไปรบกวนเวลาของสภานี้มากเกินไป แต่ท่านสมาชิก ท่านแรกที่ได้อภิปรายก็ได้พูดไว้ตามสมควรแต่ผมสรุปว่า keyword หรือคำสำคัญ ของ การแก้ไขมาตรา 112 ตามแนวทางของพรรคก้าวไกลนั้นมีอยู่ 6 คำครับ ย้ายหมวด ลดโทษ ยกเว้นความผิด ยกเว้นโทษ ให้เป็นคดีที่ยอมความได้ และจำกัดผู้ร้องทุกข์ กระดุมเม็ดแรกที่กลัดผิดก็คือย้ายหมวดครับ คือย้ายออกจากหมวด ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ อันที่จริงท่านยกเลิกมาตรา 112 เลยนะครับประเด็นนี้สำคัญมากครับ ท่านยกเลิกมาตรา 112 และท่านมาสร้างหมวดใหม่ เฉพาะเรื่ององค์พระมหากษัตริย์เนี่ยจะอยู่ในมาตรา 135/5 ถึงมาตรา 135/9 อันนี้มีผลใหญ่หลวงครับ จากความผิด ต่อความมั่นคงของรัฐ กลายมาเป็นความผิดในระนาบ บุคคลธรรมดา แล้วท่านก็นำเอาหลัก ของการหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา มาใช้กับพระมหากษัตริย์ ซึ่งมันไม่ใช่หลัก ของ รัฐธรรมนูญตั้งแต่ 24 10 ธันวาคม 2475 เป็นต้นมานะครับ ท่านนำออกมาแล้วท่านก็เขียนไว้ในนโยบายของท่านเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่า บัญญัติไว้ชัดเจนในกฎหมายเพื่อคุ้มครองกรณีการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตหรือการพูดความจริงที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันกับเหตุยกเว้นความผิดและเหตุยกเว้นโทษสำหรับการหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา ท่านนำเอาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับความมั่นคงของรัฐ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับระบอบการปกครอง ของประเทศนี้ ลงมาเปรียบเทียบ กับบุคคลธรรมดา แล้วท่านก็ใช้มาตรฐานเดียวกันไปจับ ท่านดูสิครับว่า ผมจะยกตัวอย่างแต่เพียง บทยกเว้นความผิด ท่านบอกว่าถ้าหากเป็นการกระทำความผิดโดยสุจริต เพื่อเหตุ3ประการเนี่ยถือว่าไม่มีความผิด คือ1เพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2เพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญ และ3เพื่อประโยชน์สาธารณะ กว้างเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกเลยครับ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าถ้าการแก้ไขตามแนวทางของท่านสำเร็จ ต่อไป การหมิ่นประมาท การดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ หากกระทำโดยสุจริต เพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่เป็นความผิด ต่อไป การหมิ่นประมาทการดูหมิ่นการแสดงอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ เพื่อ ประโยชน์สาธารณะ โดยสุจริต ไม่เป็นความผิด ที่ผมตัดให้สั้นนะครับ และท่านยังมีบทยกเว้น โทษ ก็คือหากพิสูจน์ได้ว่าเรื่องที่ทำไปนั้นเป็นความจริง ยกเว้นห้ามพิสูจน์ใน2กรณี ก็ถือว่าไม่ต้องรับโทษ นอกจากนั้นการกำหนดให้เป็นคดีที่ยอมความได้การจำกัดผู้ร้องทุกข์ก็ยังเป็นประเด็นปมปัญหาที่มีความละเอียดอ่อนที่ คนไทย ส่วนใหญ่ ในรุ่นผม รุ่นอายุมากกว่าผม หรือรุ่นต่ำลงมา ไม่เคยพบเคยเห็น หลักการเช่นนี้มาก่อน ท่านประธานครับ ร่างแก้ไขมาตรา 112 หรือข้อเสนอในการแก้ไขมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกล ยังไม่ได้จำกัดอยู่แค่ การกระทบ สถานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์เท่านั้นนี่ถือเป็นก้อนแรก ของการแก้ไขแนวนี้ ก้อนต่อมาที่ใหญ่พอๆกันก็คือ ในเมื่อกระดุมเม็ดแรกเนี่ย ท่านนำองค์พระมหากษัตริย์ลงมา เปรียบเทียบกับ บุคคลทั่วไปในสังคม แล้วท่านลดโทษ ของการละเมิดพระมหากษัตริย์ลงมาต่ำมากครับ จำคุกไม่เกิน1 ปี ปรับไม่เกินเท่าไหร่ 300,000 บาท พระราชินีพระราชทายาทจำคุกไม่เกิน6 เดือน ปรับเท่าไหร่ ไม่เกิน 200,000 บาท ท่านประธานครับเมื่อลดบุคคลที่มีสถานะทางสังคมสูงลงมาต่ำขนาดนี้เนี่ย ท่านก็มีความจำเป็นที่จะต้องปรับลดโทษ บุคคลในสังคมทุกระดับลงไป ทั้งประมุขของรัฐต่างประเทศผู้แทนของรัฐต่างประเทศ และที่สำคัญในประเทศไทยนะครับ เจ้าพนักงาน ที่กระทำการตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมาย ใครหมิ่นประมาทมีแค่โทษปรับ ศาล ซึ่งกำลังพิจารณาคดี ศาลหรือผู้พิพากษา ซึ่งกำลังพิพากษาคดี ถูกดูหมิ่นถูกหมิ่นประมาท ปรับไม่เกิน 20,000 บาท ไม่มีโทษ จำคุก ตัวเลข ผมอาจจะไม่เป๊ะๆนักนะครับท่านประธาน เข้าใจว่าโทษปรับกรณีศาลนั้นเนี่ยจะสูงถึงหลักแสน แต่ก็เป็นโทษขั้นสูง ไม่มีการกำหนดโทษปรับขั้นต่ำไว้ สุดท้าย เมื่อลงมาถึงบุคคลธรรมดาครับท่านประธาน เหลือแค่โทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท ผมอาจจะมองโลกในแง่ที่ไม่ดีนักนะครับว่า ภาพรวมของสังคมภราดรภาพ ที่จะเกิดขึ้น หากมีการแก้ไข มาตรา 112 ตามนี้ซึ่งมีสองก้อน ก้อนพระมหากษัตริย์ กับก้อนบุคคลอื่นเนี่ย ลดโทษลงมาขนาดนี้ ซึ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับ ในโลกยุคโซเชียลมีเดีย ก็เป็นโลกที่ดีครับ การสื่อสารถึงกัน แต่การประณามหยามเหยียด การใส่ร้ายการวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่เป็นธรรม ก็เกิดขึ้นอย่างชนิดเสียผู้เสียคน กระผมเคยเจอมาแล้วครับ ครอบครัวของกระผมเคยเจอมาแล้ว เพียงเพราะผม อภิปรายในที่ประชุมแห่งนี้ แล้วถูกสื่อนำไปลง ก็มีคนนำไป เปรียบเทียบ แล้วก็ประณาม บุตรของกระผม เขียนให้กำลังใจผม ปรากฏว่า โดนใช้สิทธิเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเสียผู้เสียคน หลายๆคนเคยเจอมาแล้วครับ สังคมใหม่ ที่ท่านกำลังจะสร้างขึ้นตามแนวทางนี้มันคืออะไรครับ ท่านคิดดีแล้วเหรอครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมไม่อาจจะเห็นด้วยกับภาพรวม ของแนวทางการแก้ไขมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลได้ ผมจึงเห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งครับ ท่านประธานครับสำคัญยังไงครับ การแก้ไขครั้งนี้เนี่ยมันมีลักษณะสำคัญ 3 ประการด้วยกัน ประการที่ 1 เป็นการแก้ไขที่จะเป็นการกระทบต่อการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์อันนี้ผมได้พูดไปโดยสังเขปแล้ว ประการที่ 2 เสมือนครับ เสมือนเป็นการแก้รัฐธรรมนูญทางประตูหลัง เป็นการแก้รัฐธรรมนูญบทคุ้มครองการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ทางประตูหลัง คือท่านไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญครับ แต่ถ้าแก้มาตรา 112 เนี่ยรัฐธรรมนูญมาตรา 6 เนี่ยมันถูกกระทบ แล้วก็ลดระดับการคุ้มครององค์พระมหากษัตริย์ลงไปทันที ประการที่3อันนี้ก็สำคัญมากเช่นกันครับ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง ผมดูแนวทางของท่าน แล้วดูร่างพระบัญญัติที่ท่านเสนอต่อ สภาผู้แทนราษฎรเมื่อปี 2564 แล้ว ผมก็ขออนุญาตพูดว่า นี่เสมือนเป็นการนิรโทษกรรมผู้ต้องหาจำเลยและนักโทษคดีทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยปริยายทั้งหมด หรือจะพูดว่าเป็นการนิรโทษผู้กระทำความผิดตามมาตรา 112 ทางประตูหลังก็ได้ เพราะอะไรครับเพราะในร่างที่ท่านเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร นั้น ไม่มีบทเฉพาะกาล ให้มีผลบังคับใช้ได้ทันที นับจากวัน ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ท่านประธานครับ ท่านก็อาจจะบอกแหละ แล้วหลายท่านที่พูดคุยกับผมก็บอกว่า ไม่ใช่เฉพาะ พรรคการเมืองของท่านเท่านั้นนะครับที่พยายามชี้แจงกับกระผมซึ่งกระผมรับฟังโดยตลอดนะครับแล้วก็ด้วยความเคารพในความคิดเห็นที่แตกต่าง สมาชิกวุฒิสภาบางท่านก็ได้พูดคุยว่า เราเห็นตรงกัน แต่ เรื่องการแก้มาตรา 112 เนี่ยมันอีกยาวไกล แล้วถ้าเสนอเข้ามาก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ผมก็บอกว่าผมทราบดีครับ การเสนอร่างพระบัญญัติเข้าสู่สภานั้น ถ้าโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ขึ้นอยู่กับท่านประธานไม่ใช่ท่านประธานท่านนี้นะครับท่านประธานที่เพิ่งลงจากบัลลังก์ไป แล้วก็อาจจะท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1หรือคนที่2ตามแต่จะได้รับมอบหมายจะวินิจฉัยว่า สามารถบรรจุเข้าระเบียบวาระได้หรือไม่มีตัวอย่างมาในสมัยที่แล้วครับแล้วจากนั้นก็ยังมีอีก8ด่านรวมทั้งสิ้น9ด่าน ไม่น่าจะผ่านได้ง่ายๆครับแค่ด่านที่1หรือด่านที่2ก็อาจจะตก ท่านแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่กระผมเคารพ เห็นแววของท่านมา4ปี ท่านพูดคำที่ดีมากครับ ว่า ท่านมีความเป็นผู้นำเป็นผู้นำ ท่านสันทัด ในการรุกได้ถอยเป็น ท่านประธานที่เคารพครับ ตลอดระยะเวลา2เดือนหรือมากกว่านี้ คนอย่างผมคนอย่างพวกผม มิใหญ่ที่จะพูดว่า เรื่องแก้ไข112เนี่ย เว้นได้ไหม ถอยได้ไหม ท่านให้สัมภาษณ์มาตลอด ไม่ถอยครับ ผมเข้าใจ และผมเคารพ ว่าท่านและพรรคของท่านเชื่อมั่น ในแนวทางแก้ไขปัญหาตามแนวทางนี้ แต่ก็ขอให้ท่าน เคารพ และเชื่อมั่น ในความคิด ในความเชื่อ ในอุดมการณ์ ของกระผม และสมาชิกวุฒิสภาจำนวนหนึ่งด้วย ผมไม่อาจพูดแทนทุกคนได้ ว่าเราก็มีความคิด มีความเชื่อ มีอุดมการณ์ แต่ผมก็เชื่อว่าคนไทย จำนวนไม่น้อย ไม่ว่าจะใน14ล้านเสียงที่เลือกท่าน ไม่ว่าจะใน 25-26 ล้านเสียงที่เลือกพรรคว่าที่ร่วมรัฐบาล หรืออีกจำนวนมากที่ไม่ได้เลือกเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้เห็นว่า มาตรา 112 เป็นเพียงกฎหมายมาตราหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมและทางจริยธรรมที่สืบทอดมายาวนานของสังคมไทย ที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน การจะรักษามรดกวัฒนธรรมและจริยธรรมนี้ไว้ บนสังคมที่ก้าวไปข้างหน้า ควรจะทำไว้ ดังนั้น สื่อมวลชนมาถามผมว่าผมจะโหวตยังไง ผมไม่เคยตอบ ผมรอจน นาทีสุดท้ายก่อนถึงวันนี้ เพื่อที่จะดูว่า ความเป็นผู้นำ ที่ลุกได้ ถอยเป็นเนี่ย ท่านจะชี้แจงอย่างไร และผมจะเชื่อได้หรือไม่ เพราะว่าแม้แต่ MOU ที่เขียนไว้ชัดเจนดังนี้ ผ่านไป 4-5 นาทีเนี่ย ความย้อนแย้งก็เกิดขึ้น ผมจึง ตกผลึกความคิดว่า ต่อคำถามที่ว่ามีสวไว้ทำไม ผมถามตัวเองว่า ความเป็นสมาชิกวุฒิสภาในสมัยปัจจุบันในสถานการณ์ปัจจุบัน นอกจากการกลั่นกรองกฎหมาย นอกจากการให้บุคคลดำรงตำแหน่ง นอกจากการติดตาม การปฏิรูปประเทศแล้วเนี่ย มีอะไรที่สำคัญอยู่ในจิตวิญญาณของผมและของพวกเราทุกคนบ้าง ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจครับ ว่าการทำรงไว้ ซึ่งบทบัญญัติรัฐธรรมนูญบทคุ้มครองฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ ให้ดำรงอยู่เทียบเท่ากับที่เคยเป็นมานับตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 2475 มิให้กระทบหรือลดทอนลงไปเพราะการแก้ไขมาตรา 112 ตามแนวทางของพรรคก้าวไกลถือเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดประการหนึ่ง ของการเป็นสมาชิกวุฒิสภาในสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ผมจะตัดสินใจ โหวต อย่างไร ผมยึดประเด็นนี้เป็นสำคัญ เรื่องยังไม่ถึงใช่ครับ โหวตไปก็ไม่มีผล ท่านเป็นรัฐบาลท่านก็เสนอเพราะหัวหน้าพรรคอีก7พรรคเขาไม่เรียกร้องว่าให้ทำตาม MOU หรือไม่อย่างไรท่านช่วยตอบด้วย และ ถ้าท่านเป็นฝ่ายค้านท่านก็เสนออยู่ดี แต่สำหรับผม การโหวตคือการกระทำทางการเมืองในรัฐสภาอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คือการแสดงสัญลักษณ์ในทุกเวลาในทุกโอกาส ว่า กระผม มิอาจยอมรับได้ ไม่เห็นด้วย และไม่สนับสนุน แนวทางการแก้ไข มาตรา 112 ของพรรคก้าวไกล กราบขอบพระคุณครับท่านประธาน